วัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็จะไปนาหมื่นสี่กันนะวันนี้ก็จะไปกินกาแฟ ก็หาข้าวกินอะไรเงี้ย นี่ก็มีไอ เอ่อ ผ้าไว้ ผ้าไว้เช็ดเบาะนะเพื่อนๆเพราะว่าฝนมันค่อนข้างที่จะตกช่วงนี้เบาะก็จะเปียกอะไรเงี้ย ดูข้างหน้าดิเพื่อนๆ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะผมว่าตกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวอาจจะขากลับดูแหละ ฝนจะตกอ่ะคิดว่า ไปทางลัดดีกว่านะ ผมว่า เรา เราไปกินอีกที่ดีกว่าเพื่อนดูจากข้างหลังแล้วคือ ฝนตกแน่นอน เราไปกินในเมืองดีกว่า โอเคปะ ตรงนี้ฝนมันก็ น่าจะตกแล้วแหละเมื่อกี้อะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นน่าจะไม่ตกหรือเปล่า ก็ก็มันมืดมืดแล้วเนาะ ผมว่าน่าจะไม่ตกเท่าไหร่แหละ มันเพิ่งตกมาแล้วเมื่อกี้ แต่กาแฟกินก่อนวันนี้ จริงๆอ่ะ ผมอาจจะไปนาเมืองซีนะแต่มันไปไม่ได้ฝนมันตกก็เลยเออจำใจก็ได้ก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านาเมืองซีแหละนาเมืองซีดูดิ มืดมาเลย โอเคเพื่อนๆถึงแล้วข้าวขาหมู ไหมวะมาแล้วใช่ใช่ข้าวขาหมู ไปกินข้าวขาหมูดีกว่า เอาข้าวขาหมูจานหนึ่งครับ
โอเคกินข้าวกันก่อน นึกออกแล้วพาไปไหนดี กินข้าวก่อนดีกว่า ผมนึกออกแล้วว่าจะไปไหนดีนึกออกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวพาไป ที่ไอ้อะไรนะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมอะ ตรงเนี้ยมันมีอยู่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยว นี่มากินข้าวขาหมูก่อนน่าจะเห็นแล้วเนาะ อันนี้อร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน กินเสร็จแล้ว อิ่ม ไปกันต่อ
ตกเลย หนีก่อนหนีก่อน ไปหาที่ร่มก่อนไป โอ้ย ไป ไปหาที่หลบฝนก่อน ผมบอกว่าเปียกเลยไอ้น้อง เดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนไป
ไม่ได้ โทษทีเพื่อนๆทางเข้าไม่ได้ว่าเขาต้มทางอยู่ โอ้โห ไปอีกทาง เดี๋ยว นี่คือใส่แขนยาวมาเพื่อแบบมันร้อนไงกันกันแดดไงที่บ้านคือแดดร้อนไง ออกรถไฟขอบคุณออกรถไฟ เดี๋ยวผมรู้นะว่าไปทางไหนดี โอเค ตรงรถไฟเลย จริงก็เปียกอยู่นะเอาจริงก็เปียกอยู่นะเพื่อนๆเปียกจริงนะ โอ้โห ใช่เลยตรงนี้ก่อนเลยจังหวะนี้ นี่แหละ ใช่หรือเปล่าใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ไหมรถปิด โอเคครับผมวันนี้ร้านปิดอีกแล้วปิดอีกแล้วร้านร้านปิดอีกแล้ว โอ้ยตายละ วันนี้อยากจะแวะอเมซอนมากเลย
จำทางไม่ได้แล้วแบบ ฝนก็ตกแล้วเมื่อกี้แบบจังหวะที่แบบปิดกล้องเมื่อกี้เมื่อกี้ ล้อสะบัดแต่ดีที่ว่าแบบมันคุมรถได้ ขับมาไม่เร็วเท่าไหร่ไม่งั้นก็ล้มอีกอ่ะ ไปไปกินอเมซอนก็ได้ไป เจอได้แล้วไปนั่งตั้งสติดีกว่า ผมก็ตกเอา วันที่เราออกทุกทีเลย ใช่ไหม ใช่ที่ไหนล่ะ <laughs> คนละหัวมุมกัน เออ นี่หัวมุมนี้มุมนี้เลยไอ้น้อง รักล้อล่ะ กินกาแฟกันดีกว่า ฝนตกตกตอนแรกคิดว่าไม่ตก โถ ได้
สรุปก็ จบที่ร้านอเมซอน ร้านปิดหมดเลยอ่ะวันนี้ฝนก็ตก สั่งได้กาแฟย้อมใจ อากาศเย็นมากๆเลย เดี๋ยว กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยที่ว่าจะไปตอนแรกอ่ะคือเอ่อน้ำมือสีใช่ไหม แต่ก็เห็นก้อนเมฆเฮ้ยแบบฝนมันน่าจะตกแน่เลยก็ตกจริงๆนั่นแหละผมถามเพื่อนมาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ กะว่าจะไปกินข้าวขาหมูเสร็จ แล้วก็ว่าจะไปที่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมอะ แต่เขาก็ปิดปรับปรุงอยู่ ก็ไปไม่ได้ ดังนั้นก็เนี่ยก็อะไรมาจบตรงร้านอเมซอน แล้วก็ กินหมดละ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะ ขับรถไปที่บ้านเลยเพราะว่าฝนน่าจะแรงแล้วตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยฝนมันเริ่มแรงละ อากาศโคตรเย็นเลยข้างในคือเขาเปิดแอร์เท่าไหร่วะ ทำความเย็น เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าโอเคไป
ไปเราขับรถกันก่อน เออ วันนี้มันก็จริงๆก็เป็นตลาดนะ ตลาดเช้า ฝนก็ตก จะไปหาที่ถ่ายรูปก่อนดีกว่า ผมนึกอยู่ว่าตรงไหน โอ้ยโคตรหนาวเลยเพื่อนๆหนาวมากๆเลยแบบ แค่อยากจะบอกว่าใจ เริ่มเงียบกัน เธอตั้งนานนาน เนี่ยถนนแบบเนี้ยดำๆอย่างเงี้ยลื่นเลยผมดีโอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ฝนก็แรงละ อยู่จนแรงอ่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ น่าจะ ได้เลยสำหรับวันนี้ก็มาเที่ยวมาขี่รถเล่น <laughs> มาขี่รถเล่นพูดมาขี่รถเล่นดีกว่าเดี๋ยวไว้ ฝนแรงแล้วก็วันหยุดวันไหนอีกสักทีแล้วกันเดี๋ยวผมค่อย พาไปหน้าเมืองสีแล้วกัน เพราะวันนี้ฝนตก โอเคเพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย